สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะตัวโปรแกรม The Geometer Sketchpad นะคะโปรแกรมนี้นะคะสสวทเนี่ยได้แปลเป็นเวอรช์ชันภาษาไทยเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะคะแต่เท่าที่ได้มีการสำรวจนะคะพบว่ามีนักเรียนนะคะหรือคนอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รู้จักโปรแกรมนี้นะคะวันนี้ ก็เลยจะถือโอกาสนะคะมาแนะนำเจ้าโปรแกรมนี้ตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่ยังใช้ไม่เป็นนะคะหรือว่าไม่รู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ mm hmm. ก็จะได้เรียนรู้วิธีการใช้งานเจ้าโปรแกรมตัวนี้ไปด้วยกันนะครเริ่มต้นนะคะเมื่อเราเปิดโปรแกรม GSP ขึ้นมานะคะขอเรียกสั้นๆว่า GSP แล้วกันนะคะ จะเห็นว่าจะมีกล่องเครื่องมือนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะะคกล่องเครื่องมือตรงนี้เนี่ยนะคะมีหน้าที่ทําอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นนะคะกล่องเครื่องมืออันแรกก็คือเครื่องมือลูกศรนะคะเครื่องมือลูกศรเนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราอยากจะใช้เลือกคลิกงานนะคะหรือว่าอยากจะเลื่อนงานนะคะหรืออยากจะทําอะไรเกี่ยวกับวัตถุที่อยู่หน้างานหน้างานของเราคือตรงนี้เนี่ยนะคะ ครั้งที่เราจะทําอะไรเนี่ยเราจะเลือกออไปเครื่องมืออันอื่นจะไปเลือกการสร้างไปเลือกการแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราจะกลับมาที่เครื่องมือตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเครื่องมือต่อไปนะคะเครื่องมือต่อไปเราก็เรียกว่าเป็นเครื่องมือลงจุดนะคะลงจุดอิสระนะคะนี่ตรงนี้นะคะเราลองดูก็ได้นะคะเครื่องมือลงจุดอิสระนะคะสมมุติว่าเราคลิกเลือกตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ ตรงลูกศรจะเปลี่ยนเป็นมีจุดอยู่นะคะเราสามารถที่จะเอาเจ้าจุดเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนก็ได้บนหน้างานของเราตรงนี้นะคะวางจุดที่หนงนะคะวางจุดที่2นะคะวางจุดที่3นะคะวางจุดที่4ี่เห็นไหมคะเราจะสังเกตว่าถ้าเราไม่เลือกกลับไปเป็นเครื่องมือลูกศรน,นะคะเครื่องมือนี้เจ้า เมาส์ตัวนี้ก็จะยังมีจุดวิ่งตามอยู่แบบนี้ตลอดนะคะวิ่งตามตลอดเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทําอะไรเกี่ยวกับจุดนี้เราอาจจะต้องกลับไปตรงนี้นะคะก็คือเครื่องมือลูกศรตัวนี้นะคะเรา่อสามารถเลือกให้จุดแอคทีฟได้นะคะนะคะเลือกให้จุดแอคทีฟได้หรือเราไม่ให้มันแอคทีฟก็ได้นะคะไม่ให้มันแอคทีฟก็ได้นะคะทีนี้พอเราลงจุดได้แล้วนะคะเราลงจุดได้แล้วเราอาจ จะอยากรู้นะคะอย่างเช่นนะคะสมมติเราเลือกจุดออกมาสักสองจุดนะคะสมมติเลือกจุดนี้นะคะกับจุดนี้นะคะสนใจ2จุดนี้นะคะจุดอื่นไม่เอานะคะสมมติจุดอื่นไม่เอานะคะเราก็จะลบทิ้งไปนะคะก็ลบทิ้งไปนะคะสมมุติว่าเราเลือก2จุดนี้อ่าสองจุดนี้นะคะเราอยากจะรู้ว่าเอสองจุดนี้เนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ระยะห่างเท่าไหร่นะคะอย่าลืมว่าต้องอยู่ที่เครื่องมือลูกศรก่อนนะคะแล้วก็คลิกที่จุดนี้คลิกที่จุดนี้นะคะแล้วเราก็ไปที่เมนูการวัดนะคะเมนูการวัดเลือกนะคะเลือกระยะทางนะคะจะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะสร้างชื่อจุดให้โดยอัตโนมัตินะคะอันนี้เป็นจุด a ตัวนี้เป็นจุด b แล้วก็บอกว่านี่นะคะระยะทางระหว่าง a กับ b ก็คือแ7 1เซนติเมตร ถ้าหากเราลองขยับนะคะลองขยับเห็นไหมคะโปรแกรมมันก็จะวัดไปเรื่อยๆเพราะว่าระยะห่างมันมากขึ้นใช่ไหมคะเราขยับไประยะห่างตรงนี้ก็จะห่างกันด้วยนะคะทีนี้ชื่อตรงนี้แบบชื่อตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะวิธีการที่เราจะเปลี่ยนชื่อจุดนี้กับจุดนี้ถ้าเราไม่อยากได้ชื่อจุด A กับชื่อจุด B เราอาจจะอยากได้ชื่อ,อจุดที่1นง นะคะหรือว่าเราอยากได้ชื่อตรงนี้ว่าเป็นจุดที่2นะคะเราก็มาเลือกที่ตัว a ตัวนี้นะคะก็คือเป็นกล่องเครื่องมือที่ใช้สร้างข้อความนะคะพอเราคลิกตรงนี้เสร็จนะคะจะเห็นว่าลูกศรของเราจะเปลี่ยนเป็นรูปมือสีขาวนะคะเราก็มาคลิกถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีดำเราคลิกปุบ๊บชื่อจุดจะหายไปคลิกอีกหนึ่งครั้งชื่อจุดก็จะกลับมานะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อเราก็เดิลคลิก เจ้าจุดนี้ขึ้นมาก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อของจุดนี้ได้ใช่ไหมคะอย่างนี้ก็สามารถเปลี่ยนจากจุด a สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นคําว่าจุดที่1นะคะจุดที่1ก็โอเคเนะคะจะเห็นว่าจุดนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นจุดที่1ชื่อตรงนี้ของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือลงจุดอิสระนะคะ ทีนี้เราลบไปก่อนนะคะเราก็คลิกลากนะคะให้มันคลุมทั้งหมดนะคะจะสังเกตว่าทั้งหมดนี้แอคทีฟนะคะแล้วเราก็ดิล e ทิ้งไปนะคะทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของเครื่องมือกล่องเครื่องมืออันต่อไปนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องมือวงเวียนนะคะหรือว่าวงกลมนะคะเครื่องมือนี้ชื่อชัดเจนอยู่แล้วนะคะก็คือวงเวียนก็คือการสร้างวงกลมนั่นเองนะคะเราลองดูนะเราคลิกเลือกนะคะคลิกเลือก แล้วเราก็มาคลิกจุดแรกกดค้างไว้นะคะจุดนี้จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วเราก็ลากออกนะคะลากออกนะคะวงกลมก็จะใหญ่ตามมือที่เราลากไปนะคะสมมุติเอาแค่นี้นะคะเราก็วางนะคะอย่าลืมกลับไปเครื่องมือลูกศรน,นะคะจะเห็นว่าในการสร้างวงกลมจะมีจุดอยู่2จุดนะคะ จุดนี้เราเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะส่วนจุดนี้เราเรียกว่าเป็นจุดบังคับรัศมีก็หมายความว่าถ้าเราคลิกที่จุดนี้เราสามารถที่จะเลือกให้วงกลมนั้นเล็กหรือว่าใหญ่ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างวงกลมนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้วงกลมที่มีระยะแค่นี้นะคะมีรัศมีเพียงแค่นี้ ะะเราไม่อยากที่จะขยับอีกแล้วเราก็อาจจะคลิกที่จุดบังคับรัศมีนะคะแล้วเลือกแสดงผลแล้วก็เลือกซ่อนจุดนี้ไปจุดนี้ก็จะหายไปนะะจุดนี้ก็จะหายไปั้นเวลาเราขยับวงกลมมันก็จะได้ไม่ต้องขยับรัศมีไปด้วยนะคะทีนี้ในวงกลมนี้เนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะคะอันแรกเลย ะะเมื่อเรามีวงกลมสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือแน่นอนรัศมีของวงกลมเป็นเท่าไหร่นะคะวิธีการที่เราจะวัดว่ารัศมีของวงกลมเป็นเท่าไหร่ก็ให้คลิกนะคะคลิกเลือกที่วงกลมแบบนี้นะคะจากนั้นก็ไปที่การวัดนะคะการวัดแล้วก็เลือกรัศมี เห็นไหมคะมันจะมีตั้งมีคำว่าเส้นรอบวงแสดงว่าเราวัดเส้นรอบวงก็ได้นะคะแล้วมีคําว่าพื้นที่เห็นไหมคะแล้วมีคําว่ารัศมีอ่ะตอนนี้เราวัดรัศมีก่อนนะคะแล้วก็คลิกรัศมีเนี่ยนะคะเราจะได้ว่าวงกลมวงนี้รัศมีของเขาก็คือ3.58เซนติเมตรนะคะเมื่อกี้นี้เราเห็นมีเส้นรอบวงใช่ไหมคะอ่าเราลองวัดอย่าลืมเอาตัวนี้ให้มันแอคทีฟออกไปก่อนนะคะคลิกเลือกที่วงกลมนะคะอย่าอย่าอย่าคลิกตรงนี้นะคะเอา คลิกตรงนี้ให้มันไม่แอคทีฟก่อนนะคะเลือกการวัดเลือกเส้นรอบวงนะคะเราก็จะได้เส้นรอบวงออกมาก็คือ22.48เซนติเมตรนะคะเราวัดพื้นที่ได้ไหมเราก็เหมือนเดิมนะคะคลิกตรงนี้ให้มันไม่แอคทีฟแต่มาแอคทีฟที่วงกลมแทนนะคะเลือกการวัดเลือกพื้นที่ค่ะเราจะเห็นว่าในวงกลมวงนี้มีรัศมี3.58 นะคะมีเส้นรอบวงคือ22.48นะคะแล้วก็มีพื้นที่คือ40.22นะคะทีนี้นะคะเราเคยรู้นะคะเราเคยรู้กันว่าไอ้เส้นรอบวงเนี่ยนะคะเราสามารถคำนวณได้โดยใช้สูตรใช่ไหมคะเราก็จะพิสูจน์นะคะพิสูจนะะ์อ่ะขอคลิกเลือกมาตรงนี้ก่อนนิดนึงนะคะเราจะพิสูจน์ว่าเส้นรอบวงเนี่ย มันคำนวณมาได้อย่างไรนะคะจำได้ไหมคะเส้นรอบวงเรามีสูตรว่า2พายอ่านะคะก็คือ2คูณกับค่าพายแล้วก็คูณกับรัศมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเอ๊สอคูณกับพายคูณกับรัศมีเนี่ยมันคือเส้นรอบวงไหมนะคะเราจะลองคำนวณกันโดยไปที่การวัดนะคะแล้วก็เลือกคำนวณ เลือกคำนวณคำนวณจากนั้นเราลองดูนะคะเราจะคำนวณคำนวณอะไรเราจะคำนวณเส้นรอบวงเพราะฉะนั้นเส้นรอบวงเราจะคำนวณจากอะไรคะจาก2ใช่ไหมคะคูณกับอะไรคะคูณกับค่าพายเราก็เลือกค่าพายนะคะค่าพายคูณกับอะไรคะคูณกับรัศมีที่นี้เราไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์รัศมีนะคะเราไม่ต้องพิมพ์ไปว่าตัวนี้คือ3.58เราเลือกเลื่อนเคอร์เซอร์ เลื่อนเมาส์เนี่ยนะคะไปคลิกที่ตัวนี้เลยค่ะปึ๊บเห็นไหมคะสคูณพายคูณกับรัศมีมีค่าเท่ากับก็ตกลงอ้าวเห็นไหมคะามาใกล้ๆกันเลยจะได้เห็นชัดๆว่านี่อันนี้คือเราให้โปรแกรมคำนวณให้นะคะส่วนอันนี้เราคำนวณมาจากสูตรที่เราเคยรู้ว่าเส้นรอบวงของวงกลมก็คือ2พายคูณกับรัศมีอ่าชักสนุกแล้วสิงั้น ถ้าเราจะวัดพื้นที่พื้นที่มันมีสูตรว่าอะไรล่ะ,ะพื้นที่มันก็มีสูตรว่าพายคูณกับรัศมีแล้วก็ยกกํำลังสองใช่ไหมคะ,ะงั้นเราลองมาพิสูจน์กันนะคะไปที่เมนูการวัดเหมือนเดิมคะ่ะเลือกคํานวณน,นะคะทีนี้สูตรที่เราจะใส่คืออะไรคะพายใช่ไหมคะค่าพายคูณกับคูณกับอะไรคูณกับรัศมีอ่าคลิกเลือกรัศมีคะ่ะ แล้วก็ยกกําลังยกกําลังคือใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะยกกําลัง2เท่ากับเขาตกลงนะคะ,ะเห็นไหมพื้นที่ที่โปรแกรมคำนวณให้นี่คือรัศมีเออโทษนี่คือสิ่งที่เราคํานวณออกมาก็คือพายคูณกับรัศมียกกําลังสองเห็นไหมคะไม่ยากเลยเริ่มสนุกแล้วนะคะสำหรับตัวโปรแกรมนะคะเราสามารถที่จะพิสูจน์ สูตรต่างๆที่เรามีอยู่ได้นะคะว่าสูตรที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยมันใช้งานยังไงนะคะแล้วมันคืออะไรกันบ้างนะคะอ่ะในส่วนของตอนที่1น,นี่ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะมีให้วิดีโอนี้มันยาวจนเกินไปนะคะไว้เราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับตอนนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ